นะครับ ปี2018
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่คนชนข่าวกับโมไนยเย็นบุตรนะครับคุณผู้ชมครับในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมามีการเปิดเผยตัวเลขที่น่าสนใจจากทางคุณสุรพลโอภาสเสถียรครับผู้จัดการใหญ่ของศูนย์ข้อมูลเครดิตแห่งชาติหรือเครดิตบูโรเป็นตัวเลขเรื่องการปรับโครงสร้างหนี้นะครับและเดี๋ยวจะพาไปวิเคราะห์ต่อด้วยว่าตัวเลขที่ออกมานั้นเป็นสัญญาณบ่งบอกอะไรบ้างเกี่ยวกับสุขภาพทางการเงินของคนไทยขอพาไปดูสรุปตัวเลขก่อนนะครับที่ทางเครดิตบูโรมีการเปิดเผยมาเกี่ยวกับการปรับโครงสร้างหนี้หลังจากประเทศไทยเราได้เริ่มมีการติดรหัสเรื่องการปรับโครงสร้างหนี้อยู่ในเครดิตบูโรเป็นอย่างไรบ้างปรากฏว่าในเดือนเมษายน 67 ที่ผ่านมาครับมียอดในการปรับโครงสร้างหนี้รวมทุกสินเชื่อนะครับอยู่ที่ 90,000 ล้านบาทแต่ถ้าไปดูจำนวนบัญชีสินเชื่อจะอยู่ที่ 129,000 บัญชีครับทีนี้แยกย่อยต่อนะครับว่าสินเชื่อหลักๆที่มีการปรับโครงสร้างหนี้นั้นคือสินเชื่ออะไรปรากฏว่าหลักๆจะมาจากสินเชื่อส่วนบุคคลหรือที่เรียกกันว่า P-Loan ครับโดยยอดหนี้กลุ่มนี้สูงถึง 38,000 ล้านบาทที่มีการปรับโครงสร้างหนี้ไปนะครับเรียกได้ว่าเกือบๆจะครึ่งหนึ่งของยอดหนี้ทั้งหมดที่มีการปรับโครงสร้างหนี้ไปครับส่วนจำนวนบัญชีนั้นอยู่ที่ 57,000 บัญชีแล้วกลุ่มถัดมาก็น่าสนใจคือกลุ่มของสินเชื่อบ้านครับมีการปรับโครงสร้างหนี้ไปคิดเป็นมูลค่า 29,000 ล้านบาทแต่ถ้าไปดูในมิติจำนวนบัญชีจะอยู่ที่ประมาณเฉียด 20,000 บัญชีได้ครับทีนี้แยกย่อยเพิ่มเติมอีกนะครับเปรียบเทียบกันระหว่างธนาคารพาณิชย์กับทางด้านของสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐปรากฏว่าส่วนใหญ่แล้วที่มีการปรับโครงสร้างหนี้จะเป็นสถาบันการเงินของรัฐนะครับคิดเป็นมูลหนี้ที่มีการปรับโครงสร้างหนี้ไปก้อนกลมๆอยู่ที่ประมาณ 65,000 ล้านบาทส่วนจำนวนบัญชีจะอยู่ที่ 69,000 บัญชีครับแล้วจากนั้นทางคุณสุรพลก็มีการตั้งคำถามต่อนะครับให้ประเมินกันดูซิว่าแล้วทิศทางต่อจากนี้ไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปรับโครงสร้างหนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอนุมัติหรือว่าการปฏิเสธสินเชื่อรวมถึงตัวเลขการขยายตัวทางเศรษฐกิจแนวโน้มน่าจะเป็นอย่างไรเพราะด้านหนึ่งจะไปมีผลต่อเรื่องของหนี้ครัวเรือนด้วยนะครับที่มีการไปเปรียบเทียบกับขนาดเศรษฐกิจหรือว่า GDP ไทยแต่ตัวเลขนี้ด้านหนึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าสอดคล้องกันพอดีครับหลังจากทางธนาคารแห่งประเทศไทยได้เริ่มต้นออกชุดมาตรการเป็นแพ็กเกจในการแก้ไขปัญหาหนี้อย่างยั่งยืนออกมาโดยก็ค่อยมีการทยอยประกาศใช้ทีละมาตรการนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ 1 มกราคม 67 เป็นการปรับโครงสร้างหนี้ก่อนที่มีการกำหนดเอาไว้ว่าบรรดาเจ้าหนี้ถ้าพบเห็นสัญญาณว่าทางลูกหนี้ของท่านเริ่มชำระงวดเนี่ยไม่ตรงตามเวลามีการค้างชำระเกิดขึ้นจะต้องมีการเสนอให้ลูกหนี้ทำการปรับโครงสร้างหนี้ก่อนอย่างน้อย1ครั้งก่อนจะกลายไปเป็นหนี้เสียหรือแม้กระทั่งถ้าลูกหนี้กลายไปเป็นหนี้เสียแล้วฝั่งของเจ้าหนี้เองก็ต้องมีการเสนอให้ลูกหนี้ทำการปรับโครงสร้างหนี้อย่างน้อย1ครั้งเช่นเดียวกันแล้วถัดมาครับในวันที่1เมษายน67เป็นอีกหนึ่งมาตรการสำคัญนั่นก็คือการช่วยเหลือลูกหนี้เรื้อรังกลุ่มเปราะบางก็เลยมีการระบุต่อนะครับแล้วนิยามของหนี้เรื้อรังกลุ่มเปราะบางคือกลุ่มไหนอย่างไรทางแบงก์ชาติก็ระบุรายละเอียดเพิ่มเติมว่าจะเป็นกลุ่มของสินเชื่อส่วนบุคคลโดยเฉพาะบัตรกดเงินสดก่อนเลยครับที่ใครก็ตามแต่ที่มีการจ่ายขั้นต่ำไปก่อนหน้านี้จนกระทั่งค่างวดที่คุณจ่ายไปในแต่ละงวดนั้นเป็นการจ่ายดอกเบี้ยมากกว่าเงินต้นมายาวนานเกินกว่า5ปีแล้วคำว่ากลุ่มเปราะบางในที่นี้ถ้าเกิดเป็นลูกหนี้ของสถาบันการเงินก็คือมีรายได้น้อยกว่า 20,000 บาทต่อเดือนแต่ถ้าเกิดเป็นลูกหนี้ของกลุ่มดอนแบงก์ก็คือมีรายได้น้อยกว่า 10,000 บาทต่อเดือนครับสามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้แล้วสิ่งที่จะได้ก็คือคุณสามารถปิดจบหนี้เรื้อรังที่ว่าได้ภายในเวลาเพียงแค่5ปีแล้วอัตราดอกเบี้ยก็ลดลงมาเยอะเลยนะครับจากประมาณ 25% จะเหลืออยู่ 15% ต่อปีเท่านั้นทีนี้มาดูเปรียบเทียบกันชัดๆครับการให้นิยามของผู้ที่มีสิทธิ์ในการเข้าร่วมโครงการแก้ไขปัญหาหนี้เรื้อรังที่ว่าได้ยกตัวอย่างคุณมีสินเชื่อส่วนบุคคลอยู่ครับแล้วจากนั้นคุณจ่ายขั้นต่ำแค่ 3% แน่นอนครับว่าสุดท้ายปลายทางเวลาคุณจ่ายค่างวดไปแต่ละงวดคุณจะจ่ายดอกเบี้ยมากกว่าเงินต้นอันนี้แหละครับสามารถเข้าร่วมโครงการได้แต่ถ้าคุณยังเป็นการจ่ายเงินต้นมากกว่าดอกเบี้ยจะไม่สามารถเข้าร่วมโครงการได้นะครับแต่ทีนี้ทางแบงก์ชาติก็มีแนวคิดเหมือนกันในการขยายความช่วยเหลือให้ครอบคลุมผู้ที่มีปัญหาหนี้เรื้อรังให้มากขึ้นด้วยเดี๋ยวจะไปลงรายละเอียดเพิ่มเติมต่อในเบรกหน้า ให้คุณผู้ชมดูภาพเปรียบเทียบเพิ่มเติมอีกนะครับว่าเทียบกันหากคุณไม่เข้าร่วมโครงการนี้กับการเข้าร่วมโครงการนี้จะมีความแตกต่างอย่างไรเรื่องการแก้ไขปัญหาหนี้เรื้อรังเริ่มต้นจากกลุ่มที่มีการไปกู้หนี้ยืมสินสินเชื่อส่วนบุคคลมาแล้วโดนอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 25% ต่อปีแล้วจากนั้นก็จ่ายขั้นต่ำ 3% ของยอดคงค้างมาโดยตลอดครับแล้วถ้าเกิดคุณไม่เข้าร่วมโครงการนะครับจากเงินต้นที่คุณไปกู้มา 15,000 บาทแล้วเจอดอกเบี้ยไป 25% ต่อปีให้ทายครับว่าต้องใช้ระยะเวลายาวนานขนาดไหนกว่าจะสามารถปิดเงินต้น 15,000 บาทได้ครบโดยตลอดระยะเวลานั้นต้องมีการตั้งสมมติฐานเอาไว้ด้วยต้องไม่มีการขอสินเชื่อเพิ่มเติมอีกนะครับคุณผู้ชมดูครับแบงก์ชาติคำนวณมาให้แล้วใช้ระยะเวลายาวนานถึง18 ปีครับกับเงินต้นเพียงแค่ 15,000 บาทเท่านั้นครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณเข้าร่วมโครงการนี้จากนั้นครับคุณเป็นหนี้เรื้อรังมาประมาณ5ปีเพื่อที่จะอยู่ในหลักเกณฑ์สามารถเข้าร่วมโครงการได้และพอเข้าร่วมโครงการครับก็ช่วยกดดอกเบี้ยจาก 25% จะลงมาเหลืออยู่ 15% แล้วค่างวดที่คุณต้องจ่ายจะตกอยู่ที่เดือนละ260 บาทสิ่งสำคัญก็คือจะช่วยทำให้คุณสามารถปิดหนี้ได้โดยใช้เวลาประมาณ3ปีครึ่งบวกไปอีกนะครับแล้วทีนี้ดอกเบี้ยที่คุณจะจ่ายก็ลดลงมาเยอะเลยครับจ่ายดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 2,500 บาทแล้วรวมจ่ายดอกเบี้ยตลอดสัญญาที่มีการปรับแก้ไปแล้วจะอยู่ที่ประมาณ 17,500 บาทเมื่อเทียบกับการไม่เข้าร่วมโครงการซึ่งคุณต้องจ่ายดอกเบี้ยปาเข้าไป 29,000 บาทนั่นก็หมายความว่าถ้าเข้าร่วมโครงการนี้จะช่วยคุณประหยัดดอกเบี้ยได้มากถึง 11,500 บาทแล้วเรื่องของเวลาครับอย่างที่บอกไปถ้าไม่เข้าร่วมโครงการจากหนี้ 15,000 บาทนั้นต้องใช้เวลายาวนาน 18 ปีแต่ถ้าเกิดเข้าร่วมโครงการคุณมีการเจอหนี้เรื้อรังมา 5 ปีแล้วคุณก็มีการผ่อนต่อไปอีก 3 ปีครึ่งเบ็ดเสร็จใช้เวลาเพียงแค่ 8.5 ปีเท่านั้นก็สามารถปิดจบหนี้ 15,000 บาทที่ว่าได้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการคนชนข่าวนะครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะครับเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยครับ